สวัสดีครับ ภาพที่เห็นต้นคลิปนั่นเป็นภาพน้ำไหลหรือดินสไลด์ จากประเทศฟิลิปปินส์ฮะซึ่งตอนนี้กำลังโดนฤทธิ์ พายุโมลาเบขึ้นฝั่งอยู่ ซึ่งมันก็จะมาทางประเทศไทยนะครับ พี่น้องดูสิครับฤทธิ์ของมัน ตอนนี้หลายๆคนหรือหลายๆสำนักอุตุนิยมวิทยารวมถึงอุตุไทยด้วยนะครับกำลังอึ้งๆงงๆกับการก่อกำเนิดของพายุ และก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ผิดปกติ พายุมามามาเยอะมาก มาเป็นชุดๆ สาเหตุนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า มหาสมุทรน้ำทะเลอุ่นกว่าปกติ โอกาสที่พัฒนาเป็นพายุได้ง่ายนะ ก่อนอื่นผมขอรวบรวมข้อมูลขออนุญาตอธิบายคำว่าพายุหมุนเขตร้อนให้พี่น้องฟังก่อนนะครับ หากพี่น้องท่านใดทราบดีแก่ใจแล้วผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยที่ทำให้ต้องเสียเวลาฟังนะครับ ว่ากันว่าพายุหมุนเขตร้อนหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า tropical storm เนี่ยครับ ก็คือคำทั่วๆไปที่ใช้สำหรับเรียกพายุหมุนขนาดใหญ่ที่เกิดเหนือน้ำทะเล หรือมหาสมุทรในเขตร้อน โดยทั่วไปมีเส้นผ่าศูนย์กลางก็ขนาดหลายร้อยกิโลเมตรนะฮะสามารถปกคลุมประเทศไทยได้ทั้งหมดทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ เกิดขึ้นพร้อมกับลมที่พัดรุนแรงมาก มีลมพัดเวียนเข้าหาศูนย์กลางใน ในทางทวนเข็มนาฬิกาหรือหมุนมาทางซ้ายนะฮะในซีกโลกเหนือ ส่วนในซีกโลกใต้ลมก็จะพัดเวียนเข้าหาศูนย์กลางไปในทางเดียวกับเข็มนาฬิกาหรือหมุนไปทางขวานะครับ ยิ่งใกล้ศูนย์กลางลมมันก็จะหมุนเกือบเป็นวงกลม และก็มีความเร็วสูงที่สุด บางครั้งมีความเร็วลมเกินกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว หรือที่เขาเรียกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นอตเนี่ยนะครับ ความกดอากาศต่ำสุดที่บริเวณศูนย์กลาง ศูนย์กลางบางครั้งเนี่ยก็ต่ำกว่า เก้าร้อย เฮกโตปาสคาลหรือ เอช พี เอ นะฮะ ก็มีลักษณะเป็นอากาศร้ายที่เกิดขึ้นนะฮะ มีฝนตกหนักมาก แล้วก็มีพายุ ฟ้าคะนองทำให้เกิดคลื่นสูงใหญ่ในทะเล แล้วก็น้ำขึ้นสูงตรงบริเวณศูนย์กลางพายุมีลักษณะ ตรงนั้นนะฮะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นตาวงกลม มองเห็นได้จากภาพถ่ายดาวเทียมนะก็เรียกว่าตาพายุฮะ ดังภาพในคลิปนะครับพี่น้องหมุนไปหมุนมานะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตาพายุเนี่ยเขาบอกว่ามีขนาดประมาณเอ่อ สิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยก็ยาวประมาณนี้ ภายในตาพายุมีอากาศแจ่มใสฮะ ลมพัดอ่อนมีเมฆบ้างเล็กน้อยเนี่ยฮะภายในตาพายุเขาบอก ฉะนั้นว่าใครโดนตาพายุเข้าไปเนี่ยก็ก็จะอากาศดีฝนก็คงยังไม่ค่อยตกนะฮะ ที่เห็นบอกว่าเอ้ยทำไมพายุเข้าตรงแกนแล้วทำไมฝนไม่ค่อยมีก็เป็นประมาณนั้นนะครับ พายุหมุนเขตร้อนเนี่ยมีชื่อเรียกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิดนะฮะ ก็เช่นพายุที่เกิดในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือหรือทะเลแคริบเบียนเนี่ยและอ่าวเม็กซิโกแถบๆนู้นน่ะเขาเรียกว่าเฮอริเคนนะฮะเวลาหมุนขึ้นไปล้ อยสิบแปด กิโลเมตรขึ้นไปนะฮะถ้าเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้ที่กระทบกับไทยเนี่ยเขาเรียกว่าไต้ฝุ่นนะฮะถ้าเกิดในมหาสมุทรอินเดียหรือลงทะเลอันดามันบ้านเราฝั่งภาคใต้นะฮะไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นพายุขึ้นสูงสุดเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไซโคลนฉะนั้นผมผมก็จะโฟกัสพื้นที่เฉพาะที่มีผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรงก็คือพายุที่เกิดในทะเลจีนใต้นะฮะและก็มหาสมุทรแปซิฟิกโดยการกำเนิดของพายุนะฮะจะเริ่มจากหย่อม ความกดอากาศต่ำหรือที่เราเรียกว่าหย่อมโลหย่อมแอลเนี่ยครับแล้วก็พัฒนาตามความเร็วลมของพายุใกล้ศูนย์กลาง ดังนี้นะครับพี่น้อง ก็ ที่มีความเร็วสูงสุดนะแต่ไม่เกินหกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาเรียก ดีเปรสชั่น ส่วนพายุโซนร้อนเนี่ยก็คือเหนือ ดีเปรสชั่น ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางก็ตั้งแต่สามสิบสี่น็อตหรือหกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อขึ้นต่อชั่วโมงนะครับไอ้ส่วนที่หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรความเร็วลมตรงศูนย์กลางเนี่ยครับขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นนะฮะก็มีความเร็วลมสูงสุด ประมาณหกสิบสี่น็อตนะฮะหรือหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปก็กฎเกณฑ์ก็มีประมาณนี้ครับณนาทีนี้นะครับรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายปฏิบัติการรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าพายุโซนร้อนโมลาเบเนี่ยที่วันนี้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์เข้าเวียดนามกลางอ่ะซึ่งพายุลูกนี้น่ากลัวกว่าพายุโซเดลนะครับความจริงพายุโมลาเบเนี่ยเคลื่อนตามไล่เลียงตามมาติดๆพายุโซเดลอยู่แล้วแต่จังหวะที่พายุโซเดลเข้ามาเป็นช่วงที่ประเทศไทยนั้นนะมีอากาศเย็นลงมา จึงทำให้พายุโซเดลอ่อนกำลังลง ทำให้ฝนตกทางภาคอีสานและฝนตกต่อเนื่องยังอยู่ต่อเนื่องแต่ก็ไม่แรงมากนะครับสำหรับพายุโซเดลนั้นแต่พายุโซนร้อนโมลาเบเนี่ยคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้และมีผลกระทบกับประเทศไทยประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เนี่ยมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นได้อาจจะเป็นพัฒนาเป็นโซนร้อนกำลังแรงหรือไต้ฝุ่น ใกล้เคียงกับพายุโซเดลนะฮะมาในรูปแบบเดียวกันแต่จะต่างกันตรงที่ช่วงนั้นของประเทศไทยนะฮะอากาศเย็นอ่อนตัวลงก็จะมีโอกาสที่พายุทะลุเข้ามาประเทศไทยสูงมาก และจะได้รับผลกระทบทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากและจะมีผลกับทางอีสานหรือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็ได้ เมื่อหมดพายุโมลาเบลก็จะมีอีกนะครับรองอธิบดีบอกนี้กำลังก่อตัวอยู่ในมหาสมุทรอีกซึ่งก็ยังไม่จบนะฮะพายุก็จะมาเป็นชุดๆยังไงอย่างนั้นเลยก็เหมือนลูกน้ำยุงลายยังไงอย่างนั้นเลยนะครับในขณะที่หย่อม L ณนาทีนี้ก็มีหย่อม L ลูกหนึ่งพี่น้องดูภาพนะครับหย่อมหมายเลข เก้าสิบเก้า ดับเบิลยู ก็กำเนิดขึ้นแล้วตามภาพในคลิปนะครับเรียงแถวกันเลยหากหย่อมนี้เกิดขึ้นเป็นโซนร้อน ก็จะชื่อว่าโคนีสรุปนาทีนี้นะครับมีทั้งสิ้นพายุสองลูกกับอีกหนึ่งหย่อมกำลังแรงที่กำลังจะพัฒนาเป็นพายุนะครับแล้วที่เหลืออีกก็ต้องติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ